รายการนี้ทำขึ้นเพื่อให้น้องๆนักกีฬา eArena มาร่วมสนุกกัน สร้างความสุขให้กับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
น้ำที่ทีมงานเตรียมให้จะมี1แก้วที่ปรุงรสชาติพิเศษกินไม่ได้อะ1ใน3คนนี้ใครกินน้ำมะพร้าวสูตรพิเศษจากทีมงานและเก็บอาการอยู่ครับ เฮ้ย เล่นใหญ่ เล่นใหญ่ สายรัชดาลัยมาแล้ว กลับมาพบกันอีกครั้งครับและนี่คือรายการ Let's ทาย Game วันนี้เราเปิดกันที่หน้าบูธแคมป์เลยครั้งที่แล้วเล่นเกมข้างใน
ปกติเราเปิดข้างในไม่ใช่เหรอพี่
ใช่เพราะคณะ
ทำไมมาเปิด ข้างนอกเนี่ย
อ้าว
เกี่ยวกับน้ำเหรอจะบอกนะ
มีสระน้ำ ไม่เราแค่อยากเปิดตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับไปเล่นข้างในเหมือนเดิมดีกว่าโอเคไปเล่นข้างในยืน วันนี้ ชื่อเกมว่าเกมเก็บอาการ เกมนี้ง่ายๆเลยครับทั้ง3คนใน1ทีมจะต้องมากินน้ำชนิดหนึ่งโดยที่จะมี1แก้วเป็นน้ำที่ทีมงานเราปรุงรสชาติพิเศษให้ไม่รู้ว่าแก้วไหนนะครับเป็นแก้วที่กินไม่ได้อะอีกทีมหนึ่งต้องช่วยกันทาย บอกเลยว่าน้ำสุดพิเศษของเราในวันนี้นะครับเป็นน้ำมะพร้าวนะครับจะมี1แก้วเท่านั้นที่เป็นน้ำมะพร้าวสูตรพิเศษของเราซึ่งตอนนี้ทีม ROV 3 คนนะครับไปเก็บตัวอยู่ไม่รู้ว่าแก้วไหนนะครับ ถ้างั้นทีม ROV มาเลย เลือกกันดีๆนะครับ ใครเลยไม่ถามเพื่อนด้วยทำไมตัวเองเล็งแก้วนั้นน่ะ
อันนี้นัดกันแล้วครับว่า น้องแบงค์อยากนั่งกลาง
แล้วแต่นะทีละคนเลยดีกว่าจะได้ดู action ของเขาชัดๆเลยนะ เริ่มจากคนแรกฝั่งนู้นก่อนเลยกัปตันทีมของเราเก็บอาการนะ จะแล้วแต่คุณนะจะแสดงอาการยังไงพร้อมแล้วพี่ชู่ กินครับ เฮ้ยเหมือนจะกินง่ายนะง่ายนะง่ายนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาตั้งใจแสดงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คนต่อไปคุณแบงค์ เชิญครับน้องแบงค์ น้ำมะพร้าว คนสุดท้ายครับคุณคิวคิวคนเลี้ยงหมีเชิญครับ เฮ้ยแตะน้อย เอาให้ดูอีกรอบแล้วรอบสุดท้ายนะก่อนจะต้องตอบนะ โอเคคิวคิวเชิญครับ
แค่นี้พอผมกินไม่ไหว
เอ้ย แค่นี้พอผมกินไม่ไหว
สตรอเบอรี่
น้ำมะพร้าวครับพี่น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวเอาละตอนนี้ครับทีมนี้กำลัง วิเคราะห์กัน อันนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไปคุยกันตรงนู้น
จริงจังเลยนะจริงจังจริงจังจริงจังจัดอะ
ถึงเวลาตอบแล้วครับทีมผับจีถ้าตอบถูกในรอบนี้นะครับรอบแรกได้2คะแนนนะแต่ถ้าตอบผิดปุ๊บให้โอกาสแก้ตัวอีกทีหนึ่งแล้วตอบถูกได้1คะแนนนะ โอเค
หนึ่งสองสาม
พี่จู พี่จูนะ
โอเค
คิดว่าพี่จูเป็นคนที่เก็บอาการได้ไม่ดีที่สุด
ครับ
มาดูคำตอบนะครับคำตอบคือ ผิดครับ กินน้ำมะพร้าวปกติ ไม่มีอะไรผสมเลยเฮ้ยเหมือนจะกินง่ายนะเฮ้ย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 
กัปตันพี่จู้ค่ะ
Ah, thank you. Thank you.
ทีมผับจีรอบสองครับคิดว่าเป็นใครครับ
คิวครับ
คิวคิว ทายมาว่าเป็นคิวคิว ไม่ได้ไอขนาดนี้เลยนะ มาดูกันว่าคิวคิวใช่คนที่เก็บอาการอยู่หรือเปล่านะครับ
แค่นี้พอผมกินไม่ไหว
เอ้ย ผิดครับโอ้โห เก็บอาการเก่งมากน้ำมะพร้าวที่ผสมสูตรพิเศษจากทีมงานของเราอยู่ที่น้องแบงค์ครับ เป็นไงแบงค์รสชาติเป็นยังไงครับ
กินได้ครับ
กินได้มันเป็นมะพร้าวผสมอะไรครับ
ไม่รู้ว่าผสมอะไรแต่ว่าก็ ไม่กินดีกว่า
ไม่ได้ ในรอบที่หนึ่งครับทีมผับจีไม่ได้คะแนนครับณตอนนี้ครับ น้ำที่ทีม ROV จะได้กินก็คือน้ำชานะครับชาอู่หลงสูตรพิเศษจากทีมงาน earena เกมเก็บอาการในรอบนี้ครับรอบที่2นะครับซึ่งเป็นรอบตัดสินของทีมผับจีนะครับว่าจะคว้าคะแนนไปได้หรือเปล่านะครับ ให้ใครคนแรกชิมให้ผับจีเลือกเลย แบงค์ก่อนเลยอ้าวได้ชาอู่หลงสูตรพิเศษจากทีมงาน ใช่หรือไม่เชิญครับเก็บอาการนะครับ เฮ้ยอย่ามองหน้าผมมองหน้าเขา
เอารอบนี้
นี่ คิวคิวครับ นี่ใช่ชาอูหลงปกติหรือเปล่าเก็บอาการครับ
กินเยอะซะด้วย
โอ้ยกินเยอะซะด้วย คนต่อไปกับตันทีมของเราคุณปลื้ม โอ้โหพอ เอ้ย เอาแล้วต่อไปครับทีมรอบที่หนึ่งครับ โอ้ยกินเยอะซะด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมองหน้าผมมองหน้าเขาโอ้พอ เอ้ย
แบงค์
ทำไมคราวนี้คิดว่าเป็นแบงค์อะครับ
ความน่าจะเป็น
ไม่คิดว่าเป็นคิวคิวกินไปเยอะเลยนะ
ไม่เพราะว่ารอบแรกเขาวางตรงกลางไว้ไปแล้วรอบหนึ่งไงก็คิดว่าคงไม่วางตรงกลางรอบ
อ๋อ ฟ้าไม่ผ่านลงที่เดิมหรอก มาดูกันครับว่าน้องแบงค์กำลังเก็บอาการอยู่หรือไม่คำตอบคือ ถูกคำตอบคือ ถูก ถูกต้อง ส่วนคนอื่นครับเฉลย ก็เป็นน้ำอูหลงปกตินะครับ แบงค์เนี่ยอยากพูดไหม
สองรอบ
พูดสองรอบทำไมเราเลือกยังไงของเราอะ ทีมงานเขาก็ไม่ได้แกล้งอะไรเรานะเขาก็วางสุ่มนะ
ก็ไม่คิดว่าจะอยู่นะก็ไม่คิดว่าจะอยู่นะ
ถือว่าในเกมนี้นะครับทีมผับจีเก็บได้2คะแนน ต่อไปเป็นผับจีนะครับที่จะต้องมานั่งเก็บอาการไป ตอนนี้ทีมงานของเราได้วาง น้ำมะพร้าวนะครับมีเพียงหนึ่งแก้วเท่านั้นที่เป็นน้ำมะพร้าวสูตรพิเศษจากทีมงานของเรา ผมบอกไว้ก่อนนะครับบทสรุปของเกมนี้นะครับทีมที่แพ้จะถูกลงโทษจากทีมงานของเราหนึ่งอย่างนะครับ พร้อมแล้วพับจีมาเลย เอาแล้ว ให้ใครชิมก่อนดีครับทีม ROV ทิกเกอร์ก่อนเลย
ติดตลกซะแล้ว
เกอร์นะครับพร้อมครับรอดูนะครับดูว่าเขาเก็บอาการอยู่เปล่านะครับ
ตั้งแต่ดมเลยเหรอ
เชิญครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบ คนต่อไปอ่ะพี่โฟดีกว่า
เล่นใหญ่ด้วย
สายรัชดาลัยมาแล้ว สุดท้ายนะครับโค้ชเชิญครับเก็บอาการครับ เอ้ย หนึ่งใน3คนนี้ใครกินน้ำมะพร้าวสูตรพิเศษจากทีมงานและเก็บอาการอยู่ครับ
คิดว่าจากไหน
คิดว่าจากไหน
ก็กลาง บอก
คิวว่าไงครับ พี่โฟก
ว่าอาจจะเป็นโชว์โฟ
อ๋อพี่โฟนะโฟนะ อันนี้คิดว่ากลางนี่คิดว่าขวาสุดอันนี้คิดว่าซ้ายสุดต่อยกันใครชนะครับ กัปตันทีมเลือกเลย
กลางเลย
กลางนะกลางเลือกกลางนะ
ได้
ทุกคนเชื่อกัปตันนะ
ครับ
มาดูนะครับว่า น้องทิกเกอร์กำลังเก็บอาการอยู่หรือเปล่านะครับ ใช่หรือไม่ใช่นะครับเก็บอาการอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับโอ้ย
Now you see me, now you don't.
ตอนนี้คุณเหลือ1คะแนนนะครับ เอาสองคนนี้คุยกันสองคนนี้คุยกันครับ โฟ
ครับ
ทำไมคิดว่าเป็นโฟ
เล็กน้อยอ่ะเล็กน้อย
ขอดูเขากินน้อย ดูกินน้อยได้ มาดูนะครับว่า โฟคือคนที่เก็บอาการอยู่หรือไม่นะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เป็นยังไงมันเค็มไหม
เค็มเค็มมาก
เค็มปิดเลยนะ ทำให้ ROV นะครับสามารถเก็บไปได้ในรอบแรก1คะแนน และสำหรับ น้ำสูตรพิเศษจากearenaของเรานะครับกับชาอูหลงนะครับสูตรพิเศษจะเป็นแก้วไหนนั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มชิมจาก พี่ตาลพร้อมแล้วเริ่มครับ การครับ ไม่มีอะไรปกติเชิญ ทิกเกอร์เก็บอาการครับ ดม
อร่อย
และ คนสุดท้าย เชิญโฟเก็บอาการครับ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
เชิญครับทีม ROV วิเคราะห์ครับว่าไงครับ
ว่าอาจจะเป็นโฟ
คนเดิมเหรอ
ครับผมเดาใจทีมงานด้วยเพราะว่าที่เดิม
ฟ้าผ่าลงที่เดิมสองครั้งเหรอ
ครับ
บ้าน่ะ
ก็คือการสุ่มอ่ะ แม่ง acting อะไรมั่วไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็สุ่มอ่ะ
โอเค
ลองวิธีผมไหมเดาใจทีมงานก่อนไม่ใช่ไม่เป็นไร
พี่โฟครับ
โอ้นะ ถ้าคำตอบออกมาว่าโฟเก็บอาการอยู่ เท่ากับว่าทีม ROV จะเป็นฝ่ายชนะในวันนี้ และคนที่ต้องถูกลงโทษก็คือทีม PUBG นะครับ มาดูกันว่าโฟใช่คนที่เก็บอาการหรือไม่ คำตอบคือ ถูกต้องครับ นั่นเท่ากับว่าวันนี้ผู้ชนะได้แก่ทีม ROV และบทลงโทษของเราในวันนี้นะครับ นอกจากจะได้กิน น้ำอีที่ต้องมาเก็บอาการแล้ว เรายังมีวาซาบิคนละช้อนนะครับ อาจารย์บีบให้หน่อย ลองดูลองดู บีบมาหน่อยบีบมาหน่อย โอ้ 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 เออ ไม่เผื่อว่าวันหนึ่งเราจะแพ้บ้างเลยนะ พร้อมแล้วบทลงโทษกินวาซาบิครับไป อุ้ยไม่ใช่ ไอ้โฟบอกไม่มีอะไรนะโฟบอกปล่อยก่อนนะเดี๋ยว ไม่มา ลุกไปลุกไปวางไว้วางไว้ อ้าว และนี่แหละครับคือความสนุกจากรายการ Let's ทาย Game นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ ทีมไหน ROV กับ PUBG จะเป็นผู้เล่นคนไหนที่เข้ามาเล่น ก็ติดตามกันนะครับ สัปดาห์หน้า Let's ทาย Game โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องทางต่างๆของ eArena ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาและทีมงานด้วยนะคะ